สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาตามหา jingliu กัน ไม่รู้ว่า 100 roll เราจะได้สักตัวหรือเปล่า ผมเปิดจะเปิดตัวละครและLC ด้วยนะหลายคนประจำตัว ถ้าไม่หลุด rate ก็ <laughs> น่าจะได้แหละ ปะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอหา location ก่อน อ๋อ ตรงไหนดีทุกคน คลาสสิกเลยดีกว่า นี่ ไป บนรถไฟเลย มาแน่ อ๋อ ฮิเมโกะอยู่ไหนอะ อุ้ย ปกติแล้วก็เปิดข้างฮิเมโกะดิ อุ้ย ฮิเมโกะหาย ไม่เป็นไร เปิดข้าง มีนาก็ได้ปะ นี่ผมมี 95 นะ แล้วก็เดี๋ยวจะแลกจากร้านผมใช้อันนี้ แลกจากร้านอีก 5 ใบ เพราะตอนนี้ <laughs> ไม่มีเศษอันนี้เลย ผมไม่ได้เปิดกาชานะ ดองไว้ตั้งแต่ โอ้โห เจ้ายนต์อะไม่ได้เปิดเลย สคริปต์มา 2 ตู้เลย ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอ๊ะผมก็เช็คอะไรแป๊บนึงก่อน โอเค ปะ โลแรก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แม่ลืมบอยอย่างเลย ลืมดูประวัติ นี่ ประวัติผมเปิดไปประมาณเดี๋ยวนะ 6 7 ประมาณ 37 โลนะ อันนี้โลที่ 47 ปะ อย่าหลุดเลทนะ ขอร้องอยากได้ตัวเนี้ย โลแรก ยังไม่มานะ โอ้ ได้เป็นแซมโป อยากได้ทิงวินมากกว่านะ จริง ส่วนน้องคิวคิวนี่ ผม C6 แล้วนะ เอ้ย E6 แล้ว ปะ โลที่ 20 มาไหม ไม่ใช่โลที่ 20 สิ โลที่ 50 โอเค ได้ทิงวินมา ตัวหนึ่งนะ ไม่แย่ ไม่แย่ ออกก่อนการันตีได้ไหม ไป โอเค ยังไม่ออกนะ โลที่ 60 เป็นแซมโปนะ โลที่ 70 ไป มีมาแล้ว ขอร้องอย่าหลุดเลทนะ ผมใจเต้นเลยตุบๆเลยตอนเนี้ย อย่าหลุดเลทนะ อย่าหลุดเลทนะ อย่านะ ไม่มีตั๋วแล้วนะ ไป ใจเต้นตุบๆเลยตอนนี้ผม โอ้โห ได้การ์ดของหมอแนทมาด้วย โอ้ย อย่าหลุดนะ โอ้ยยังไม่ออก โอเค โอ้ไม่หลุด rate ตอนนี้แบบโล่งใจมากแบบดีใจโอ้โห ไม่หลุด rate ครับ เอ๊ จิงหลูไม่หลุด rate พอใจละ โอเค ตัวละครเราประสบความสำเร็จละต่อไป นี่ ดู light cone มาดูกันดีกว่าว่าจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมเปิดไปเท่าไหร่ละ รู้สึกว่าผมจะเปิดตอน light cone เจ้ายศไปนิดนึงนะ5ละ6 7 8ก็ไม่นิดนะ ประมาณ40ป่ะ47เหรอมา47ป่ะ เอ้ยผมขอล้างเกลือตู้นี้ก่อนดีกว่ามี10ใบผมลืมเลย ป่ะ แม่ไม่ออก โห light cone เซิร์ฟเวอร์ด้วย <laughs> ผมไม่รู้คัดเท่าไหร่แล้วต้องไปดูกัน ป่ะ ขอร้องอะไรหยุดหลุด rate ถ้าไม่หลุด rate จะ perfect มากป่ะดูกันเลย โอเค50กว่ายังไม่ออก ไอ้โขนยังไม่มีเลยนะ60มาไหม60ก็ยังไม่ออกเลย ฮะลูก้าโอ้ว้าวสามม่วง แล้วก็70กว่า มาแล้วอย่าหลุด rate นะขอร้อง ขอร้องเลย อย่าหลุด rate นะ POMPOM อ๋อยัง โอเค เอาว่าไม่หลุด rate ว่ะ kafka กับ jingliu ไม่หลุด rate เลย โอเค happy ละวันนี้ เหลือตั้งแต่25 โลนะ <laughs> โอเคได้ของ sample แถมมาด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมก็ คงจะดองไว้แหละเอออาจจะเปิดตัว น้องหมู โอเคขอแรกนี่ก่อน โอเค เอาว่ามีนาให้โชค นี่เราได้มาแล้ว แต่เสียดายทิ้งวินนะ <laughs> ได้สีน้อยไปหน่อย สี2เอง <laughs> นี่เอาว่าอาจารย์ jingliu ขออนุญาตปั้นเลยละกัน อัพเลเวลก่อน อ๋อ happy ละไม่หลุด rate พอตอนแบบพี่หลัวครับโห หลุดแบบหลุดยับเลยอะแล้วเอาสุดด้วยอะแบบการันตีของแท้เลยอะ จริง โอเค ของน่าจะพอนะเตรียมไว้ แต่ตรงtalent อะ อาจจะไม่พอ อาจจะปลดหมดแต่ไม่พออัพ10ทุกอัน โอเค อัพไปเลย โอเค max เลย80ตุไวนิดนึง อัพอันนี้ก่อน การสุ่มตัวสุ่ม ปั๊บ โอเค ไหลโคน ว่ามันดูเลท ถือว่าดี เอาไป30ไม่รู้ว่าฟาร์มผมฟาร์มพอป่ะนะ ไม่รู้อัพไม่เต็มว่าลืมไปว่ามันต้องใช้นี้ผมไม่ได้ฟาร์มไอ้นี่ไว้เลยนะ ที่อัพอันเนี้ยสายทำลายล้างอะ มัวฟาร์มแต่ artifact ก็ดิไม่ใช่ artifact เกมนี้มันต้อง relic มัวฟาร์มแต่ relic อะโอ้โหไม่ได้ฟาร์มอย่างอื่นเลย โอเคอัพไป ขาด10เลยเหรอ โอ้ย มีกลัวมันจะอัพไม่เต็มยังไงก็ไม่รู้ไอ้ตรง talent อะ <laughs> โอเคประจำตัว เดี๋ยวนะ โอ้นัวไม่พอ อันนี้ผมฟาร์มมาเกินเลยนะเนี่ย กดค้างไม่ได้ด้วย ต้องค่อยๆคลิกทีละหน่อยทีละหน่อย <laughs> โอเค สวยนะไลโคนดูดิ อย่างสวยอะดูดิ <laughs> ป่ะต่อไป talent โอ้ยอะไรบ้างวะเนี่ย อัพไปก่อนเลยล่าน ไป ผมขอปลดให้หมดก่อนแล้วค่อยอัพเวลไอ้พวก skill นะ เฮ้ยตกลงเป็น damage critical เหรอ อ๋อ เอาไม่ใช่ขี้เหรอตรงนี้ ขอแรงมาสัก20ก่อน โอเค เฮ้ยได้ความเร็วว่ะ ต้องจัดแฝงของฟาร์มไว้หลายแบบมากเลยนะ ความเร็ว5แล้วนะ วิ talent มันไม่เหมือนในลีกปะ มันเหมือนจะไม่เหมือนเลยอะ โอ้ยอันนี้ไม่พอเดี๋ยวขอคราฟแป๊บ ประสาน ต้องประสานอันไหนมาก่อนนะอันนี้ปะ เอ๊ะมีเยอะ <laughs> ฝามาเยอะดิ อ่ะ100 อันเลย ไม่พี่เลย100 อัน อันนี้ไม่พออีก ก็คราฟเป็นแบบอันนี้มาก่อน ประมาณ30อ่ะเหลือไว้หน่อยนึง <laughs> 21 โอเค อัพไป อุ้ย speed ได้เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องลด speed artifact นะเดี๋ยวผมต้องจัด artifact ใหม่อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาอัพแล้วกัน ผมขอปลดหมดแล้วขอดู flag โดยรวมก่อน ผมใส่ให้ไว้ ชิงชเวชิงชเวไหนวะ ชิงชเว เชื่อหาไม่เจอได้วะอ๋อนี่ <laughs> ถ้าเป็นงูนี่โดนฉกไปแล้วอะ ชิงชเวนี่ เดี๋ยวผมต้องจัดความเร็วอะไรใหม่นะเพราะว่ามัน ผมคิดว่า talent มันจะได้ความเร็วนะ แล้วก็รองเท้า speed นะผมไม่มีโบเนีย ชิงชเว แล้ว ก็ ลูกแก้วน้ำแข็ง นี่ เดี๋ยวเราไปดู status กัน โอ้ อ๋อความเร็วเกินนะเดี๋ยวผมขอจูน flag แป๊บ เพื่อนๆก็ดูไปพร้อมกันเลยว่า flag ผมจะได้ status เท่าไหร่นะ มันไม่ต้องใส่ความเร็วเพิ่มแล้วปะมึงใส่นี่เลยได้ไหม crit damage อันเนี้ย อ๋อ ความเร็วพอดีเลย135อ๋อมันมี talent บวกอีกใช่ไหม อ๋อเล่น action นะ เดี๋ยวผมต้องแบบ ต้องรอดูในกลุ่มว่าเขา test กันว่ามันต้องใส่ความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงนะ โอเค ก็ artifact ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปลองใน mod ให้ดูในโฟร์เกนฮอลให้ดู เพื่อนๆที่อยากติดตามผมก็จะอัพคลิปลงนะ ต่อ โอเตอร์ damage ผม <laughs> น้อยมากเลยอะ attack อะ เพิ่งเห็น โอเค ไม่เป็นไร แต่ วันนี้ happy ละได้ทั้งตัวได้ทั้ง ประจำตัว LC ไม่หลุด ผมพอใจละวันนี้ เพื่อนๆเปิดกิโลได้อะไรยังไง หลุด rate ไหม อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย